ผู้หญิงคนหนึ่ง พาลูกชาย วัย 7-8 ขวบ ไปส่งที่โรงเรียน ขณะที่ เดินผ่านสนามเด็กเล่น ก็เห็น ม้านั่ง สีสวยเลยนะสดใส ก็เลยเดินตรงจะไปนั่งเก้าอี้นั้นนะ เป็นม้านั่งนะ แต่ลูกชายห้ามไว้ บอกว่าแม่ นั่นเป็นม้านั่งสำหรับเพื่อน แม่ก็งงนะหมายความว่ายังไง เด็กก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ย เวลาเด็กคนไหนเนี่ยเหงา หรือไม่มีเพื่อนเล่น ก็จะไปนั่งตรงม้านั่งนี่แหละ คนหนึ่งก็ได้รู้ว่าเนี่ยเด็กคนนี้ เขาไม่มีเพื่อนเล่น ก็จะไปชวนเขามาเล่นด้วยกัน แล้วเด็กก็เล่าว่าเนี่ยเมื่อตอนต้นปีเนี่ย ผมไม่มีเพื่อนเลยนะ ก็เลยมานั่ง ที่มานั่งนี่แหละ แล้วก็มี นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยมาชวนผมไปเล่น ผมมีความสุขมากเลย แล้วตอนหลังเนี่ยเวลา เห็น เด็กคนไหนหรือเพื่อนคนไหนนี่ไปนั่งตรงม้านั่งเนี่ย ผมก็จะไปชวนเขามาเล่นด้วยกัน โอ้แม่เลยเข้าใจเลยนะ มันเป็น ความคิดที่ดีนะ เพราะว่าเด็กเนี่ย จำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ เวลาเข้าเรียนใหม่ๆไม่ค่อยมีเพื่อนก็จะเหงา หรือบางทีเรียนไปแล้ว มีบางช่วงบางเวลาก็เหงา แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะ บอกใคร หรือส่งสัญญาณยังไง ในการที่ไปนั่งตรงเก้าอี้ตัวนั้นแหละนะ มันทำให้เพื่อนๆรู้ว่าอ๋อนี่ เพื่อนเราคนนี้เขาเหงานะเขามีเพื่อนเล่นนะ เราไปชวนเขามาเล่นดีกว่า มันก็เป็นตัวช่วยนะที่ทำให้ เพื่อนๆเนี่ยหรือเด็กๆเนี่ยเขาแสดงน้ำใจ ที่จริงเด็กก็มีอยู่แล้วล่ะนะ มีน้ำใจอยากจะช่วยเหลือเพื่อนที่เหงา อยากจะชวนเขามาเล่นแต่บางทีไม่รู้ แต่โรงเรียนนี้เนี่ยพิเศษนะมีตัวช่วยนะ ไอ้ม้านั่ง ตัวนี้เขาเรียกว่าม้านั่งคู่หูนะ Buddy Bench ม้านั่งคู่หู เป็นการ ช่วยให้เด็กที่เหงาๆไม่มีเพื่อนเนี่ยเขา ได้ส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆว่าเนี่ย ฉันเหงานะมาชวนฉันไปเล่นหน่อยนะ ไอ้ม้านั่ง แบบนี้นี่น่าสนใจนะ คนที่คิดนี่ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะไม่ใช่ครูนะแต่เป็นเด็ก นะเป็นเด็กประถมนะ อันนี้ที่อเมริกานะเขา ไปเสนอความคิดนี้ให้กับ ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าน่าจะมีเก้าอี้หรือม้านั่งแบบเนี้ย เผื่อว่านักเรียนคนไหน เขาเหงาเขาว้าเหวไม่มีเพื่อนก็จะได้มา นั่งตรงนี้แล้วบอกเพื่อนเป็นการบอกเพื่อนๆบางที เด็กที่มีปัญหาก็ไม่กล้าพูด ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง อย่าว่าแต่เด็กนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะ เวลาเหงาเวลามีความเศร้าก็ บางคนก็ไม่รู้จะพูดยังไงหรือไม่กล้าพูด แต่ว่าการ พาตัวมานั่งตรงเก้าอี้แบบนี้หรือมานั่งแบบนี้นี่มันง่ายกว่า ไม่ต้องพูดอะไร แค่นั่งเฉยๆเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณแล้วว่าเนี่ย มาชวนฉัน ไปเล่นหน่อยนะหรือว่ามา พูดคุยกับฉันหน่อย ที่น่าสนใจคือว่ามันก็มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นนะ ในประเทศแอฟริกา เขามี ม้านั่งชนิดหนึ่งเรียกว่าม้านั่งมิตรภาพนะ ทำกันมา 20 ปีแล้ว ม้านั่งมิตรภาพเนี่ยเขา มีไว้สำหรับคนที่ มีปัญหา ซึมเศร้านะเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่นี่ เป็นกันเยอะ ในแอฟริกานี่ก็เป็นกันเยอะเมืองไทยก็มีมาก ผู้ใหญ่ที่เป็นโรคซึมเศร้า คนเหล่านี้เนี่ยถ้าก็มีโอกาสได้ระบายได้เล่า และมีคนฟังด้วยความตั้งใจนี่ก็ช่วยได้เยอะนะ ในแอฟริกานี่หมอ ที่จะ ช่วยบรรเทาโรคซึมเศร้าก็มีน้อยนะจิตแพทย์ เขาก็เลยใช้วิธีแบบนี้แหละ นะ ฝึก คุณยายคุณย่าฝึกคุณป้า ให้มาเป็นผู้ที่ช่วย รับฟังความทุกข์ นะของคนที่มีปัญหา ก็จะเอาเขามานั่งเนี่ยมาวางไว้ ตรงหน้า คลินิกบ้างถ้าเป็นในเมือง คลินิกจิตแพทย์หรือไม่ฉะนั้นก็เป็นถ้าเป็นในหมู่บ้านก็ อาจจะ ในสวน นะหรือว่า สถานที่ที่มันเป็นสาธารณะเช่นศาลากลางบ้านเนี่ย ใครที่มีปัญหาก็ มาหย่อนก้นนะตรงม้านั่งเนี่ย แล้วจะมีคุณป้าคุณยาย ที่เขาได้รับการฝึกแล้วนี่มา นั่งคุย ส่วนใหญ่ก็ฟังนะฟัง ไม่ได้สั่งสอนอะไรนะฟัง แล้วก็ซักถาม ให้ คนที่มีปัญหานี่เขาได้เล่าได้ระบาย ถ้ามีปัญหาหนักนะคุณย่าคุณยายนี่ก็จะไป บอก จิตแพทย์ นะ หรือบอกนักจิตบำบัดว่าเนี่ย มาช่วยดูแลคนนี้หน่อย นะ เพราะว่า คุณย่าคุณยายที่เป็นจิตอาสาที่ถูกฝึกมานี่เขาก็ได้รับคำแนะนำนะว่าเนี่ยถ้าใครมีปัญหาหนักก็ให้ติดต่อ หมอผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ พวกมันช่วยได้เยอะเลยนะ ในแอฟริกาตอนหลังก็กระจายไปหลายประเทศ นะ มันก็ง่ายวิธีง่ายๆนะคือ เอาม้านั่งมาตั้งเอาไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ความคิดนี้ไปถึงหูเด็ก ในอเมริกาหรือเปล่านะ แต่เด็กก็สามารถจะคิดเองได้นะ เด็กเขา เสนอผู้ใหญ่หรือครูใหญ่ว่าเนี่ย น่าจะมีม้านั่งแบบนี้ในโรงเรียนให้เพื่อนที่เหงา มานั่งเพื่อส่งสัญญาณ แล้วครูก็ดีนะ ฟังเด็กนะ เป็นความคิดที่ดีครูก็ทำ พอทำแล้วได้ผลมันก็เลยแพร่หลายไปหลายโรงเรียน รวมทั้งโรงเรียนที่ เด็ก คนที่เล่าเนี่ย ตอนนี้ก็มีหลายโรงเรียนนะ ที่จริงมันก็ น่าจะมีกันไปทั่วเลยนะเมืองไทยก็น่าจะมีด้วยเพราะเดี๋ยวนี้คนก็เหงาเยอะไม่ใช่เฉพาะเด็กประถมอย่างเดียวเด็กมัธยมก็เหงา ที่ ต้องพึ่งพาโซเชียลมีเดียติดกันงอมแงมเนี่ยเพราะเหงา และยิ่งติดพวกโทรศัพท์มือถือก็ทำให้เหงามากขึ้นเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไปสุงสิงพูดคุยกับใคร ในเมืองไทยนี่ก็มี คนทำคล้ายๆกันนี่นะแต่ไม่ได้ใช้ม้านั่งนะ เขาพาตัวไปนั่งอยู่ตรงสวนสาธารณะในกรุงเทพเนี่ย แล้วก็เขียนป้ายว่าจุดพักใจ ใครที่มีปัญหา อยากจะหาเพื่อนคุยก็มาคุยกับเขา จิตอาสานี่ชื่อเขื่อนนะ แล้วก็ทำทุกอาทิตย์นะตามสวนสาธารณะ ใหญ่ๆในกรุงเทพ อันนี้เรียกว่าน่าชื่นชมมากนะมีเวลา หาเวลามาเพื่อช่วยสงเคราะห์คนที่ลำบาก นะทั้งที่ตัวเองนี่ก็สามารถจะไป ทำเงินได้นะ เพราะมีความรู้ด้านจิตวิทยาจิตบำบัดนะแต่ว่า มาเป็นจิตอาสามา ช่วยเหลือคน ความคิดมันก็คล้ายๆกันนะก็คือว่าคนที่มีความทุกข์นี่เขาต้องการคนพูดคุย ถึงแม้เป็นเด็กนะ ก็รู้จักความเหงาแล้ว ถ้ามีคนมาชวนไปเล่นนะมันก็ช่วยทำให้เขา มีความสุขนะ แล้วมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ เด็กๆได้ช่วยเหลือเพื่อนด้วยบางทีเด็กเนี่ยอยากจะช่วยเพื่อนนะเพราะเด็กมีน้ำใจแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง พอมีม้านั่งแบบนี้ก็ เรียกว่ารู้เลยนะใครเหงาก็ไปชวนเข้ามาเล่น มันทำให้ ความมีน้ำใจของเด็กเนี่ยได้รับการบ่มเพาะ หรือว่าทำนุบำรุงให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มี ความเอื้อเฟื้อ แล้วถึงเวลาตัวเองเหงาบ้างนะก็มีคนมาช่วยเหมือนกันนะ แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ